สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนามังกร ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์หรือ ราศีเกิดหรือดาวดวงไหนๆในราศีเกิดคุณที่เป็นมังกรนะคะ คุณดูคลิปนี้ได้เลย เราจะอ่านไพ่ตามตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับไพ่การนับราศีของเราก็จะเป็นเหมือนแบบตะวันตกเช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีตามตะวันตกของคุณคืออะไรรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ บอกไว้หมดแล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์ทิ้งไว้นะว่าเกิดวันเท่านั้นเท่านี้ ราศีอะไร เพราะเราบอกไว้หมดแล้ว กดดูนิดนึงเนาะโอเคนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการอ่านไพ่ตามตะวันตก เราจะอ่านไพ่กลับหัวก็คือไพ่ reversal นั่นเอง ดังนั้นไม่ได้มีผลอะไรใด ๆ ต่อการดูดวง เพราะมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เราจะดูเรื่องงานก่อนเนาะจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าความรักของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมหรือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นในทิศทางใดบ้างนะคะ โอเค เริ่มเลย เรื่องการงานของชาวราศีมังกร การงานของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกรกฎาคมนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเค โอ้ Ace of Cups ใบแรกเลย Upright แล้วก็ Nine เอ้ย ไม่ใช่ Nine Ten of Swords Reverse นะคะ โอ้ ปัญหาเยอะเชียว แล้วก็ The Empress Upright Seven of Pentacles Upright Eight of Wands Upright แล้วก็ Ten of Wands Upright The Lovers Reverse ค่ะ แล้วก็ Eight of Pentacles กำลังจะบอกพับ Pentacles Upright Judgment Upright Two of Pentacles Upright โอเค ชาวราศีมังกรดูเหมือนว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นการเลื่อนชั้น เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้มีกิจการใหม่ๆ ที่มันจะสร้างความเจริญเติบโตให้คุณ แต่ เราจะบอกว่ามันจะมาพร้อมกับความทุกข์ใจนิดหน่อย ความทุกข์ใจในที่นี้น่าจะเป็นเรื่อง ที่มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่นคุณอาจจะไม่ได้อยากได้ตำแหน่งนี้ คุณอาจจะไม่ได้อยากทำงานตรงนี้ แต่คุณก็ได้มันมา และคุณก็รับทำมัน เพราะ คุณคิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจค่อนข้างแย่มากๆ ดังนั้นคุณเลยไม่อยากเลือกงาน เราจะบอกว่าทำไปนะคะ เพราะมันค่อนข้างดีนะ มันไม่ได้แย่อะไรเลย เพียงแต่มันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกดีต่อใจแต่ช่วงแรกๆ แต่พอหลังๆมาภาระหน้าที่การที่จะต้องดูแลนู่นนี่นั่นมันอาจจะเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันเป็นหน้าที่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย แต่เอาตรงๆเลยคือผู้บังคับบัญชาเจ้านายของคุณหรือถ้าคุณทำกิจการส่วนตัวนะคะ ลูกค้าที่จะเข้ามาอุดหนุนเราอ่ะ เขาค่อนข้างมองเราในทางที่ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างสมดุลด้วยซ้ำ จะเป็นแบบว่าถ้าถามว่าคุณจะถูกเขาเอาเปรียบไหมไม่เลย ค่อนข้างดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอย่าไปคิดว่าตัวเอง ถูกกระทำแค่นั้นพอ เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะขออนุญาตอ่านตรงๆ ดังนั้น ลองทำดูก่อน เพราะมันดี มันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างตามประสา เพราะมันไม่มีงานที่ไหนไม่ติดขัด ขนาดเราทำ YouTube มันก็ยังมีติดติดขัดขัดบางช่วงเลย นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เลยถามว่าพลังงานดีไหมดี เพียงแต่งานการมันจะเยอะมากจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าภาระหน้าที่ที่ทำที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย มันกินเวลาส่วนตัวของคุณไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าทำไปได้เรื่อยๆนะคุณ ความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสสูงมากๆด้วย แล้วมันจะจบลงตรงที่ว่า คุณจะได้หน้าที่ที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมกับรายรับ ค่าตอบแทนที่มันมีมากขึ้นด้วย ดังนั้นตอนนี้นะคะไพ่อยากให้คุณอดทนไปก่อนเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็ให้การสนับสนุนคุณอยู่ นะอ่ะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มเติมดีกว่าเนาะAce of Pentacles โอเค คุณอยากได้งานที่ดีต่อ ความมั่นคงทางฐานะไม่ใช่งานที่ดีต่อใจเราเข้าใจละ เพราะฉะนั้นถ้าดีต่อใจมันทำได้แป๊บเดียวเนาะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องความมั่นคงที่คุณคิดว่าได้มา แล้วก็แบบมันได้เงินได้ทองอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะยาวกว่าใช่ไหม โอเค เพิ่มเติมมาอ่ะ Nine of Wands แต่ก็ไฟแรงอยู่นะ ดังนั้นอย่าให้ไฟลดเนาะทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็อย่าใจร้อนด้วยนะช่วงนี้มังกรค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเนาะเนี่ย แล้วไพ่ก็แนะนำว่าให้ออกมาจาก comfort zone ตัวเองบ้างเพราะบางทีคุณปกป้องตัวเองมากเกินไป ลองรับดูสิ่งใหม่ๆเนาะ โอ้ไม่ใช่ลองรับดูสิ่งใหม่ๆแค่อย่างเดียวนะเพราะไพ่มันขึ้นมาว่าคุณ เริ่มที่จะรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาแล้วเพราะคุณรู้สึกว่า เราจะมาใช้อีโก้ตัดสินทุกอย่างไม่ได้ ตอนนี้คือเศรษฐกิจมันไม่ดี มีอะไรทำก็ทำแต่ไอมีอะไรทำของคุณนี่มันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณเยอะนะ อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ไปเป็นตั้ง8เหรียญแล้ว ถึงยังไม่ถึง9เหรียญ10เหรียญอันนั้นมันเยอะเกิน อันนั้นมันออกแนวอีกแบบหนึ่งละ เป็นเจ้าของกิจการเวอร์วังไปละ เพราะเท่าตรงนี้คือถ้าเป็นลูกจ้างประจำเป็นคนกินเงินเดือนอ่ะ ถือว่าโอเคมากๆแล้ว หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเอง มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบอุ้ยบูมมากมาย แต่มันจะเป็นไปได้เรื่อยๆ คือเริ่มต้นไปได้เรื่อยๆ ในรูปแบบที่ทำให้คุณค่อยๆ สร้างความมั่นคงให้ตัวเองไปด้วยเรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกการถูกโกงถูก ทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมจะไม่มีเกิดขึ้นเพียงแต่มันจะติดติดขัดขัดแค่นี้ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันว่าไอ้ที่มันจะติดติดขัดขัดมันคืออะไรเนาะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรติดติดขัดขัดบ้างคะโอเคอะ อาจจะทุ่มเทให้งานมากเกินไปจนกระทั่งละเลยครอบครัวหรือเรื่องต่างๆ จนทำให้รู้สึกว่าสภาพจิตใจเรามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เหมือนมันดีตั้งแต่แรกๆ แต่พอทำปุ๊บแล้วภาระมันเยอะ มันทำให้ล้าแล้วกินเวลาส่วนตัวไปนะคะอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมบอกมาเนาะ แล้วก็เครียดด้วยเพราะว่าหน้าที่การงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบน่าจะเยอะมากๆ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะรับงานนี้ลองคิดดูดีๆว่าถ้าเราทำอันเดิม ความรับผิดชอบเท่าเดิม แต่เงินอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยมันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเพิ่มมาแค่เหรียญเดียวเองจาก7กระโดดมาเป็นแค่8ถ้าเป็น7กระโดดไป9อันนี้น่าเริ่มคิดแล้ว คุณลองไปชั่งน้ำหนักดูซ้ายขวาว่า ระหว่างที่คุณทำที่เดิมของคุณหรือคุณไปรับตำแหน่งใหม่ หรือไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ย แล้วมันได้เงินเพิ่มมานิดเดียวบวกกับความเครียดที่ขึ้นมาสูงมากๆ คุณจะเลือกสิ่งไหน เพราะมันไม่ใช่แค่ความเครียดสูงอย่างเดียว แต่มันจะละเลยเรื่องครอบครัวเรื่องคนใกล้ตัวความรักต่างๆของคุณด้วยเนาะ คิดดูดีๆนะคะ เราเห็นคนบ่อยมากเลยที่เขามานั่งคิดแบบนี้ระหว่างความคุ้มค่ากับการที่เรามาต้องเสียสุขภาพจิต เพื่อไปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกับอยู่ที่เดิมแต่ความสุขภาพจิตมันดีกว่าเดิมอันไหนดีกว่ากัน ถ้าเป็นเรานะเราจะเลือกสุขภาพจิตดี เพราะถ้าสุขภาพจิตดีเราก็จะสามารถไปสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นงานเสริมอะไรของเราได้อีกเนาะแต่พอเราไปเอาเงินเพิ่มอีกนิดนึงแล้วสุขภาพจิตมันเสียเนี่ย มันทำให้เราหงุดหงิดแล้วเรา อะไรอะไรมันไม่ปลอดโปร่งอะเนาะคุณเข้าใจไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะคะ ลองคิดดูดีๆเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมมานี่เรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลย มันจะกระทบเรื่องความรักนะคะ ดังนั้นเลือกดูดีๆ หรือถ้าคุณมีกิจการครอบครัวที่ทำอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องที่ว่าความเครียดเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งกันในครัวเรือน แล้วก็อาจจะมี ไม่เชิงมีปากเสียง แต่อาจจะมีการ โกรธเคืองกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังหน่อยนึง ให้ระวังอารมณ์ตัวเองหน่อยนึงเนาะเพราะดูเหมือนคุณทำงานเยอะจนเกินไป เยอะจนไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วมันทำให้คุณล้า พอล้าสมองมันก็จะเริ่มแบบเหมือนชาๆในหัวนึกออกไหมเวลาที่เรานอนไม่หลับเนาะมันจะแบงแบงแล้วก็แบบเหมือนชาๆเหมือนงงๆเหมือนเบลอๆเพราะฉะนั้น วันนี้นะของมังกรนะคะ สิ่งที่น่าระมัดระวังก็คือว่าไอ้ภาระหน้าที่การงานมันจะทำให้คุณเครียดมากจนจะกลายเป็นเครียดสะสม แล้วไอ้เงินที่คุณจะได้รับมันจะไม่ใช่ค่าตอบแทนที่ มันทำให้คุณมีความสุขนั่นแหละดังนั้นอย่างที่ไพ่บอกคือลองกลับไปคิดดีๆว่าถ้าคุณได้มีโอกาสรับข้อเสนอเหล่านี้ขึ้นมา จะทำยังไงดีแต่มันเป็นข้อเสนอที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ ไม่มีช้อยส์อื่นให้เลือกอย่างเช่นมีตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวถ้าไปก็ไปถ้าไม่ไปก็อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นลองคิดดูดีๆเพราะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆปัญหาต่างๆที่จะตามมา โอเคนะคะมาพักตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักนะคะว่าชาวราศีมังกรความรักตอนนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากงานเยอะงานแยะจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะเนาะ โอเคเก็บตรงนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวดู โอเค ดูความรักของชาวราศีมังกรด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวราศีมังกร ความรักของชาวราศีมังกรนะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอเค Ace of Wands Upright การเริ่มต้นแบบมี passion เยอะมากๆเลย <coughs> เราก็ The Hierophant <laughs> มาค่ะมา คุณอาจจะได้สละโสดหรือเปล่าคะหรือจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะสละโสดเนี่ย The Hangman Reverse ด้วยมาไวมากด้วยพุ่งมันเลยจ้ะ โอ้ไม่ต้องไปกลัวแล้วนะเรื่องความรักจะอกหักรักคุดไปเคยเจออะไรมาก็ตามมันน่าจะดีขึ้นเนาะ โอเค Page of Swords Reverse นะคะแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองนะThe Hermit Upright The Sun Reverse ค่ะ โอเค Queen of Cups Reverse คนคนนี้น่าจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกนะดูนิ่งๆจังเลย Ace of Swords Upright มาแรงแซงทางโค้ง โอ้ Two of Cups Upright โอ้กรีดการ์ดใบสุดท้าย <laughs> ว้าย โอเคราศีมังกรเราจะบอกว่า ถ้าความรักที่ผ่านๆมาของคุณมันไม่โอเคนะคะอันนี้พลังงานใหม่เอี่ยมจริงๆเลยคนเก่าทิ้งโละมันไปก่อนโละมันไป อันนี้คือถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านๆมาความรักของคุณมันไม่โอเคตอนนี้นะคะคุณจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณชุ่มฉ่ำใจมากๆเลย แต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหน่อยนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนชาวราศีกันต่างๆเนาะ ไม่ก็เป็นคนธาตุน้ำจริงๆมันมีครบทุกอันหมดนั่นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งราศีพฤษภ นะคะแล้วคนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่เลยอันนี้ ใหม่เอี่ยมจริงๆนะคนโสด คือมันอยู่ในลักษณะที่ว่าพลังงานใหม่ๆเข้ามา แต่คนคนนี้จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ค่อยคุย เพราะอย่างที่เราบอกเขาเป็นคนเงียบๆแล้วชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ถ้าเขาพูดอะไรขึ้นมา นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆอะอย่างเช่น เขาเข้ามาคุยกับคุณพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาบอกคุณว่า มังกรเรามาเป็นแฟนกันไหมอ่ะให้เชื่อได้อันเนี้ยเพราะดูแล้วเป็นคนที่จริงจังไม่ได้พูดเล่นๆเพียงแต่เป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะ แล้วดูบุคลิกภาพภายนอกเหมือนคนหม่นๆเทาๆ เหมือนคนไม่ค่อยดูมีความสุขเท่าไหร่นะคะ ดูเหมือนคนอมทุกข์แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนอมทุกข์นะ แค่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกเท่านั้นเอง แต่คนคนนี้มาแรงแซงทางโค้งมากเลยคุณ คือมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากสละโสดเลยล่ะ เราถึงได้บอกว่ามังกรคะ มังกรที่โสดอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะสละโสดมากๆเลย แล้วจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจไปยาวๆ เพราะดูแล้วว่าคนคนนี้เขาก็กลัวเจ็บเหมือนกัน ดังนั้นความกลัวเจ็บของเขาเขาก็คงไม่อยากทำให้ใครเจ็บเช่นเดียวกันเนาะ แล้วมาแบบตรงๆแบบนี้ อู้จริงๆ ชาวราศีกันเป็นคนตรงนะเวลาพูดอะไร เท่าที่เราเจอส่วนใหญ่เลยนะ อยากได้อะไรก็พูดเลยตรงๆ ไปมีเซ็กไหม มารักกันไหม ไปกินข้าวไหม คือตรงๆ แล้วเขาก็ไม่ค่อยอ้อมค้อมเท่าไหร่ เพราะว่าในชีวิตเราก็มีคนราศีกันวนเวียนวนเวียนอยู่เยอะ คือเขาจะเป็นคนประเภทที่อยากได้อะไรเขาพูดเลย แต่อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเป็นราศีกันนะคะ แต่พลังงานเขาจะเป็นคนลักษณะนั้น แล้วก็เป็นคนที่ดูเจ้าระเบียบ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนินทาใคร ไม่ชอบจ๊อแจ๊ะ แต่ถ้าอะไรไม่ชอบมาพากล พูดน้อยแต่ต่อยหนัก แบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ดังนั้นคนคนนี้นะคะจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ และจะเข้ามาเสนอความรักที่ค่อนข้างชัดเจนให้กับคุณ อันนี้อยู่ที่ตัวราศีมังกรเองแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกไปต่อหรือพอแค่นี้ พอแค่นี้หมายความว่า ไม่เอาคนนี้เข้ามาในชีวิต แต่เราสนับสนุนให้เอาเข้ามานะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ลองคุยดู เพราะเขาอาจจะแตกต่างจากคนเดิมๆที่คุณเคยคบหาก็ได้ เพราะดูลักษณะเขาไม่ใช่คนที่พูดมาก คนที่ผ่านๆมาในชีวิตของคุณอาจจะไม่ใช่พูดมากหรอก อาจจะเป็นประเภทที่ว่า ออกแนวสังคมเยอะกว่านี้ เพราะคนคนนี้ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่เงียบๆ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ คุณอาจจะได้เหมาะกับเขาเลยนะคะ ราศีเด่นๆก็จะมีกันพฤษภนะ เด่นๆ แล้วก็ราศีสิงห์ นอกนั้นก็มีครบหมดเลย อ๋อ ราศีมีนด้วย อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเติมหน่อยนึง Three of Wands Reverse ค่ะ ไม่ต้องรอนานหรอก คนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจน ถ้าชอบก็จะพุ่งเข้ามาบอกเลยล่ะ มังกรฉันชอบเธอ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็จะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกเหงาเศร้าสร้อยเดียวดายด้วยนะคะ ค่อนข้างดีเลย จริงๆ ดีมากๆด้วย แล้วก็อันนี้ Page of Pentacles Reverse นะคะ อ่ะเราคิดว่าเขาน่าจะดูเหตุการณ์ก่อนว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปก่อนที่จะเข้ามาหาคุณด้วยความรู้สึกที่อยากจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้คุณที่มันจับต้องได้ ดังนั้นวันนี้เน้นไปที่มังกรที่เป็นคนโสดๆเลย เราจะบอกว่า มังกรคะ คุณจะเป็นโสดได้ไม่นานหรอก เพราะเดี๋ยวจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขโมยหัวใจของคุณไป <laughs> น้ำเน่ามากเลยเนาะอ่ะเปิดเพิ่มเติมหน่อยซิว่าคนคนใหม่เขามีอะไรอยากจะพูดบ้างเนาะ โอ้ Temperance Reverse คนคนนี้เป็นคนที่ไม่รออะไรตามที่บางคนก็จะคิดว่าถ้าเป็นคู่กันนะคะ เดี๋ยวถ้าจักรวาลอยากให้อยู่ด้วยกันก็คงได้กลับมาอยู่กันเอง คนคนนี้ไม่คิดอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้คิดว่าต่อให้จักรวาลไม่ได้ส่งมาให้อยู่ด้วยกัน ถ้าอยากได้คนคนนี้ก็ต้องได้ ดีเราชอบคนแบบนี้คืออยากได้อะไรพุ่งเข้ามาเลย ดีมาก แต่อย่าลืมนะจ๊ะ อาจจะดูเหมือนคนที่หยิ่งๆนิดนึงเพราะดูนิ่งๆ ดูนิ่งมาก ดูไม่ค่อยคุย แต่สังเกตทุกอย่างรอบๆตัวได้ไวนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles Reverse อะไรต่อดูซิNine of Wands Reverse โอเค ถามว่าคนนี้มีกำแพงไหม ไม่มี ไม่ได้สร้างกำแพงอะไรใหญ่โต แต่ปัญหาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก ใช้เวลาอยู่กับตัวเองโฟกัสกับตัวเอง แล้วก็ทำตัวเองให้ดี จริงๆเราชอบนะ พลังงานเราจะบอกว่าคล้ายๆราศีกันย์ที่เราดูให้เลย บ้างานอย่างนี้แหละ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน อยากได้อะไรคือจะต้องได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณก็คือความชัดเจนที่มันเป็นในรูปแบบที่จับต้องได้ด้วยอะอย่างเช่น คุณเป็นราศีมังกรที่เป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชาย เขาก็อยากจะแบบว่าเป็นคนที่ดูแลคุณนะ สมมุติว่าเธอก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านไป เดี๋ยวฉันก็จะไปทำมาหากินเลี้ยงเธออะไรประมาณนี้ออกแนวสไตล์นี้ ยังจะเป็นผู้ชายในรูปแบบเดิมๆเดิมๆที่แบบทำงานแล้วหาเลี้ยงลูกเมียอยู่ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเป็นประเภทที่ว่าจะไม่เอาเปรียบคุณ เขาจะออกไปทำงานช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินก็คือบ้านเราเราช่วยกัน เราเป็นแฟนกันเดี๋ยวเราช่วยออกอะไรประมาณนี้ จะค่อนข้างบ้างาน ดังนั้นเลยคนคนนี้จะหาตัวยาก แต่ดูซิว่าเขาจะมีเวลาให้คุณไหมเราสงสัยมากเลยเพราะดูยุ่งจัง โอ้ยากค่ะ เราจะคบกันยังไงเนี่ย <laughs> เริ่มงง เอาเป็นว่าคนคนนี้นะ ลักษณะ ชัดเจนมาแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็หายไปทำมาหากินแล้วก็โผล่กลับมาใหม่ มามังกรเรามาเป็นแฟนกันเถอะ เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะสักพักโผล่กลับมามังกรวันนี้ว่างไหมเดี๋ยวมาหาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขับรถมาโผล่หน้าบ้านคุณเลยอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนประเภทนี้ แต่จะให้เขามานั่งคุยจ้อแจ๊กับคุณทั้งวี่ทั้งวัน ยากไม่ใช่สไตล์เขา เราเข้าใจเพราะเราก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกัน เราไม่สามารถมีเวลามานั่งคุยกับใครได้ทั้งวี่ทั้งวันเช่นกัน เพราะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราทำบางทีเราไม่มีอะไรทำเราว่างๆเราก็อยากอยู่คนเดียว คิดถึงไหมก็คิดถึงนะแฟนเฟิร์นอะแต่แบบแหมมันก็เยอะไปเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นสไตล์นี้คือว่าเอาเวลาส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตมันดีขึ้น แต่ถ้าถามว่าจะให้เวลาคุณไหมให้ได้ตามเหมาะสมนะคะ ถามว่าเราสนับสนุนไหมถ้ามีคนคนนี้เข้ามายังสนับสนุนอยู่เพราะดูแล้วชัดเจนเราชอบตรงนี้มากเลย แล้วอีกอย่างการเริ่มต้นมันมีแบบชัดเจนจริง ๆ จังๆมาหลายอัน ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะราศีกันควรเอ้ยไม่ใช่ราศีกัน ราศีมังกร พวกคุณควรจะไปต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวขอใบสรุป3ใบก็แล้วกันเนาะเริ่มนานละ โอเค <laughs> การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะมังกร โอ้ Ace of Cups สรุปว่าตอนนี้คุณได้ไพ่เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ3ใบ อันนี้มันกลับหัวกลับหางก็จริงมันเป็นเรื่องความรัก เพราะว่ามันยังมาไม่ถึง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมาถึงแล้วเขามายื่นข้อเสนอให้คุณแล้วคุณรับไว้นั่นแหละ มันถึงจะได้เป็นแบบนี้นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าราศีมังกรจะไม่ได้อยู่เป็นโสดนานนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เนาะโอเคนะคะ มังกร วันนี้ก็เท่านี้ 20 นาทีละ เราก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันพูดเยอะ <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ การยอดติดตามสำหรับคนทำ YouTube นี่มันสำคัญมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ดูโฆษณาให้จนจบด้วยนะคะ เพราะว่ามันคือเงินที่เราจะได้รับจากการทำคลิปเนาะ อันนี้พูดตรงๆไม่กักเลย ทุกคนต้องทำทุกคนทำคลิปได้ตังค์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูโฆษณาให้เราจนจบเราก็จะได้ตังค์ ดังนั้นสนับสนุนเราไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย